สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มารีวิวเปิดตลาดใหม่อยู่หน้าวัดนาคำพี่น้อง สวัสดี FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีเพื่อนๆ ทางช่องเฟซมุน สวัสดีเบิดสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 29 บ่พี่น้อง มื้อนี้ก็มารีวิวตลาดใหม่ เพิ่นลงอยู่หน้าวัด กลางบ้านนั่นก็เซาไปซะก่อน เลยมาลงอยู่วัด สิพามาเบิ่งอันแนวขาย นี่ก็บักเด่น บักเด่นถุงจักบาทนี่ บักเด่นถุงจักบาท บักเด่นก็ถุง 10 บาท บักเด่นก็คือบักเขือส้มบ้านเฮานี่ แต่ว่าบักมูนั่นก็บักมูคือกันอยู่ มันฟ้าวเนี่ยจักบาท
35 บาท
35 โลหนึ่ง
โลกว่าๆ เครื่องเขียน
มันฟ้าวกับมันแซงเป็นอ้ายน้องกันได้เนาะ
ฟ้าวบ่ทันมันแซงเด้อ เพราะว่า
นี่ก็บักม่วงพี่น้อง บักม่วงถุงละ 10
20 ค่ะ
ถุงละ 20 บาท แต่ว่าคันต่อเอาก็ได้อยู่ดอกถุงละ 10
25 ค่ะ
บักทัน บักทันก็มี เพิ่นกำลังเริ่มมาลงตะวานนี่พุ้น กับมื้อนี้ก็เริ่มมา ผมแต่ 3 โมง เพิ่นก็สิทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆ พี่น้อง ไผก็มาเด้อพี่น้อง บ้านบาก บ้านเค็ง บ้านพระแก้ว สายตำบลกุลาดนี่ล่ะ มาซื้อพี่กลางบ้านนั่นเซาไป มันแดด อิหยังเพิ่นก็สิเอามาพี้ละเบิด ก็มีบักพริก มีดอกแค
เครื่องครัวมีเบิด
เออ มีเบิด กะหล่ำปัด กะหล่ำปี มีเบิด <laughs> บักเขือ ผู้ขาย ภาพก็อยากขำแหน่ มันอันนั้น มันบ่ชัดปานใดพี่น้อง ขออภัย มื้อนี้ล่ะผู้ขาย คนบ้านนาคำ
คนขายก็ขำคือกัน
เอิ้นยายบ่หรือเอิ้น
เอิ้น
ยาย
สาว
ขายมานี่จักปี ขายคู่มื้อบ่ยาย
ขายทุกมื้อจ้า
เพิ่นก็บ่ทันมาพี่น้อง ก็มี ผมแต่เริ่มมา มาเบิ่งปลาทางนอก นี่ก็สิมีปลามูน
หอยมูน
ปลาหอย ปลากระแยง ปลาหากล้วย
หอยกีบกี้ก็มีค่ะ
หอยอัน
หอยกี้กี้
กับกี้ ขาม ก็ผมจะเริ่มมา จักหน่อยเพิ่นก็สิเริ่มมาหลายขึ้นได้
4 โมงแลงก็สิเต็มที่
ข้างบนก็สิมาแต่ทับพระแก้ว หน้าวัด บ้านนาคำ หมู่ 4 ตำบลกุหลาด อำเภอเมือง ทางนั้นก็สิมาแต่มันทางบ้านปากน้ำ หน้าวัดนาคำ เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดนัดใหม่ ทางนั้นก็สิขายอันนั้น นั่นก็สิเป็นร้านค้า
เขียนมาติดในตลาดนัด
เขียนไปหั่น
เขียนแล้วบ่
บ่มีกระดาษเพิ่นสิเขียน
หากระดาษมาเขียนในที่ไลฟ์สดก็ได้ เขียนมาติด
ตลาดพี่น้อง
ติดหน้าเสาน่ะ
บ่ทันมีกระดาษอยู่
ไปหาได้ติ
หานำเพิ่นน่ะเนาะ ตลาดหนังสือพิมพ์ นี่ก็กำลังยู้มาพี่น้อง แม่ค้า น้ำเพิ่นก็มาแล้วเด้อ น้ำ ตลาดนัดนาคำใหม่พี่น้อง มีเบิดซุอย่างซุแนว ทำมา ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเริ่มมาวางมาบอก บริเวณกว้างพี่น้อง จอดรถได้ ได้หรูหรา
จักหน่อยเขาก็จักผู้เขามาขายผ้าขายแพ
แม่น ข้อยว่าสิมาอยู่มื้อวานนี่ ช่วงค่ำมันเวลาถ่ายมันยังแจ้งนี่ ช่วง 5 โมง อันนี้มันก็ค่ำ
เอาหน้า มาขายผ้าขายแพ
ข้อยก็หาเงินคือกันได้ ข้อยถ่ายนี่ อย่างสูงสุดนั่น 40,000 พุ้นได้ แต่ว่ามันข้อยมันบ่ทันผ่าน แต่ว่าข้อยก็สะสมไปเรื่อยๆ คนก็เห็นนำ
ห้วย เว้าคือว่าฮู้เรื่องกันแท้ยัน เออ แม่นอยู่เนาะ
นี่ก็สิเป็นบริเวณในวัดพี่น้อง วัดนาคำ เขาก็สิวางธาตุไปอ้อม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 พี่น้อง โบสถ์ ศาลา แล้วก็สิลงตลาดอยู่หั่นนี่ ก็ไปพี่น้องก็สิแจ้งบุญบาตรบ้านนาคำพี่น้อง วันที่ 15 พี่น้อง วันที่ 15 เด้อพี่น้องเด้อ ก็มีหมอลำ มหรสพสมโภชกลางเว็นอีกคือเก่าพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็มาลงรีวิวตลาดใหม่ให้เบิ่งหน้าวัดบ้านนาคำพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนพี่น้อง ตลาดใหม่ บุญก็สิประมาณวันที่ 15 เดือนหน้าบ่หรือพี่น้อง อิหยังก็สิแจ้งอีกทีหนึ่งพี่น้อง สิแจ้งอีกคลิปหนึ่ง พ้อกันคลิปหน้า อย่าเจ็บอย่าจนเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ติดตามเฟซบุ๊กนำแน่ ติดตามช่องยูทูบนำ ขอบพี่น้องคุณเบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกัน EP หน้าพี่น้อง สวัสดีครับ